กูหลักเลยเดี๋ยวมึงต้องมาเอา airdrop แน่ๆมันมีโซเดียมเยอะ แล้วอะไรเรื่องอะไรตกลง
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อเข้าใจแล้ว
วัด ผมขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าเฉย
รู้ละรู้ละ
เชี่ยอะไรเนี่ย
เรียบร้อย
คนลอย
เกมเกมกาก
เอ้ยกู อยู่บนท้องฟ้าเฉย พี่เห็นผมอยู่ไหน
อยู่ บนปราสาท
เอ้ยตอนนั้นผมอยู่บนนี้เฉย บนท้องฟ้า คนห่อได้ นึกไปเล่นนี่อยู่แบบซูเปอร์แมนอยู่ โอ้ย เป็นขอบดำดำดินแล้วเนี่ย ตื่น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 